สวัสดีจ้า ทุกคนเห็นมาค่ะโฟกัสปะค่ะนี่พริกค่ะพี่น้องค่ะคือพริกย่ายนะคะพี่น้อง นี่ พริกงาหักค่ะหน่วยอ่อนหน่วยแก่ผสมกันค่ะเหมาะสำหรับ ไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้องค่ะ
มา มา
อาม่าอัดคลิปอยู่ลูกมาคลิปอยู่
มา ทำอะไร
เนี่ยจ้ะอัดคลิปอยู่เนี่ย
อาคลิป
เนี่ยค่ะสนใจทักแชทได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ หน่วยน้อยๆค่ะพี่น้องนี่พริกอ่อนผสมพริกแก่ย่ายเด็ดขวดให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็สิมีแดงน้ำแน่ สมัยเป็นพริกอ่อนผสมแก่ค่ะพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ค่ะหน่วยน้อยๆค่ะพี่น้อง ต้นเหี่ยวแน่ย่ายก็ถอนออกค่ะพริกอยู่อันสวน สดๆเลยจ้าจากสวนน้องจียงจีซูเองนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะยายเราเก็บมาแล้วอยากขายแล้วว่าเอาไปขายให้แน่พะนะ
มา นี่
ก็เลย เสียมาโพดขายให้ยายค่ะพี่น้องค่ะสนใจทักข้อความได้ค่ะร้านหมูกระทอกหมูกระทะร้านอาหารไงพี่น้องค่ะนี่ แต่ว่าแม่ค่ะบ่แนะนำให้เอาไปขายต่อเด้อค่ะเด้อเอาไปกินน่ะได้ค่ะพี่น้องค่ะฮะ
มา มาหมูกระทะ มา หมูกระทะ
นี่
หมูกระทะ
เป็ดน้ำจี้ฟงจี้ฟูดเอาไปเฮ็ดยำเฮ็ดเยิ่มขนมยำค่ะพี่น้องค่ะ สนใจทักข้อความได้จ้านี่ หน่วยใดบ่หน่วยขี้ลายขี้ลายแม่ค้าก็คัดออกให้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ายายเราก็ตาบ่ดีเนาะ แล้วก็ไปหักมาไปเด็ดมาต้นใดมัน เหี่ยวใบมันหล่นแล้วก็ไปหักมาเนี่ยค่ะมันเป็นพริกอ่อนผสมแก่ค่ะพี่น้อง นี่หลายค่ะพี่น้องค่ะกำลังสีอัน คัดละสั่งกิโลไง สั่งกิโลว่ามันได้จักกิโล ยายเราคัดออกให้แล้วค่ะ แล้วคัดเทียนึงแล้วล่ะหนูก็บ่ค่อยมั่นใจแม่ตาแล้วบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ ร้านค้าเนาะ ที่อยาก เอาไปเฮ็ดน้ำจงน้ำจิ้ม ซีฟงซีฟู้ดนี่สำบายเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาไปล้างซั่วซั่วซั่วน้ำแล้วก็ปั้นเลยค่ะตำเลยค่ะ เนี่ยค่ะบ่ต้องไปเด็ดขวนค่ะพี่น้องค่ะ
มาปะปะ มาปะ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 
ยายเด็ดขวนให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
มาปะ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 
นี่นี่นี่ลูกไปเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ค่ะเอ้ยเนาะ
ปะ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 
อันนี้พริกข้าวพริกจากสวนเขาเลยนะคะพี่น้องแต่ว่าหน่วยงามมันเบิดแล้วแหม มันบ่แม่นเบิดหน่วยงามมีแต่พริกเขียวไอ้พริกแดงพริกผสมบ่มีให้พี่น้องเอ้ยพริกแดงเบิดสวนค่ะพี่น้อง ต้องปิดสวนอีกจักประมาณ2 อาทิตย์ค่อยสิมีพริกแดง เพราะว่าแดง นำบ่ทันเลยค่ะพี่น้องค่ะ แดงบ่ทันแล้วคนเก็บก็เก็บบ่ทันค่ะพี่น้อง ออเดอร์ก็เข้ามาหลายแห้งค่ะ บ่มีพริกให้ลูกค้าค่ะพี่น้องค่ะเสียดายเสียดายพริกบ่พอขายจ้ะ
ออ
เด้ออยากได้พริกแก่ผสมอ่อนนะคะพี่น้องค่ะ เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดค่ะรับรองเผ็ด100%นะคะพริกจินดาแดงบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเผ็ดเผ็ดเด้อสิบอกให้พริกนี่ พริกพันธุ์นี้เผ็ดแห้งค่ะ เลือกอีกเที่ยเลือกใส่สอบไว้แล้วก็สิไอ้
엄마,
ฮะ
น้องจียงจีซู 고추 마마나 뭐야?
หนูเก่งเนี่ยค่ะพี่น้องคะเนี่ย เลือกอีกเที่ยนึงค่ะ เลือกแล้วก็สิใส่กระสอบนี่ค่ะ ใส่นี่ชั่งกิโลแล้วก็สิขายนี่ นี่ค่ะ นี่ มั่งนี่สิได้จักกิโลบ่นี่พี่น้องเอ๋ย ชั่งไว้ก่อนไงค่ะพี่น้อง
엄마, 고추.
บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลูกก็ขึ้นหลัง โอ้ย